สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีคนดูที่น่ารักของช่องthitithanichannel นะครับ เดี๋ยวทริปนี้เราก็จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวที่เมืองสิงคโปร์แบบชิลๆแบบไร้แผนการ
อีกแล้ว
อีกแล้วครับ มาแล้ว นี่แหละที่ฉันอยากกินไอ้ขนมปังจิ้มไข่จิ้มไข่
จิ้มไข่จิ้มไข่นี่ไข่
นี่นะครับชื่อร้านว่ายาคุณขยา
น่าจะนะ
อืม signature เขาก็คือนี่ toast และนี่คือชานั่นเป็น หัวฉันมันเป็นไง ดีไหม
เหมือนโดนไฟช็อต
ชาดีชาดี
อู้น่ากินอ่ะขนมปังทาเนยเหรอ
นี่มันต้องทำงี้ด้วยนะครับ มันต้องทำงี้ฉันว่าเราใส่เยอะเกินไปแล้วล่ะ
เจียวเหรอ
เราทำอย่างนี้เสร็จใช่ปะแล้วเราก็เอาขนมปังนะครับจิ้มอย่างนี้ ฉันเห็นเขาทำมานะว้าย
ช้อนที่ใครอ่ะ
คนข้างหน้า อืม
อร่อยวะ
อร่อย เพราะว่าในขนมปังมันมีเนยหวานๆอ่ะ จริงๆเป็นไง
อืมอร่อย
อย่าให้เขาเห็นนะว่าจะทำอะไรอยู่ อืม ตัวน่าเกลียดน่าเกลียดอ่ะ ไปพอแล้วเดี๋ยวนี้เราก็พาทัวร์สิงคโปร์นะครับ
โอ้ตอนนี้มือติดปาก
ใช่เหมือนเด็กเพิ่งอาบน้ำใหม่แล้วหัวยังตั้งอยู่
ทำไมจังหวะแม่แบบเอาไปจะตัวถุงหัวแล้วไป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 ไหนก็ไปไปโอ้ อร่อย
มันชากงเลยอะคิดถึงกงอะคือเมื่อก่อนตอนที่แบบอยู่ปากใต้อะไรเงี้ยทุกคนเคยเห็นเป็นร้านแบบชากับกาแฟที่เป็นแบบโรงเตี๊ยมเมื่อก่อนปะเออพอตอนแบบผมกลับใต้ไปอะไรเงี้ยก็จะไปหาแล้วกงก็จะทำชาชักให้กินตอนเช้า
อืม
กับปาท่องโก๋
อืม
ทอดแล้วมัน feel แบบที่มันเป็นถ้วยแล้วก็มีนมข้นเยอะๆอยู่ข้างล่างแล้วคนคนคนตอนเช้าๆอะเคยเห็นปะที่มันเมื่อก่อนอะ
อืมอืมอืม
เออคิดถึงสมัยนั้นมากแล้วแบบผมก็ชอบไปให้กงทำชากินก็จะมีเมนูชากงในร้านรีฟิลนะ
ไทยเหนือนะ
ใช่ <laughs> อันนี้เป็นไงนี่เป็นไง
อันนี้ก็อร่อยดีแบบนุ่มนวลแต่มันให้ feel เหมือนซาลาเปานิดนึงอะ
อืมอืมอืม
ซาลาเปาไส้ครีมแต่ฉันว่าฉันน่าจะชอบแบบนั้นมากกว่า
แล้วก็มีเค็มๆใช่ไหมแต่ก็ชอบอันนี้มากกว่ามันกรอบอ่ะ
เออเพราะว่านี่มันก็นุ่มแล้วอะ ฉันรู้แล้วว่าผมแกเหมือนอะไร
นั่นแหละ
เต้าหมิงซื่ออะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ทรงสับปะรดอะที่เขาทรงสับปะรดในตำนานอะแกแต่งตัวเหมือนสับปะรด <laughs> ส่วนฉันจะเป็นซันชัยนี่แกเกิดทันไหมเนี่ยแกรู้ใช่ไหมว่าฉันพูดถึงอะไรอะ
ไม่รู้เสียงเป็นไรเนี่ย
เอฟ ก็ฉันไปกรีดบนเครื่องแกว่าฉันเล่นอะไรก็ไม่รู้สิฉันได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
<laughs> หายจริงว่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาแบบชิวๆในเมืองก่อน
พาไปเสพ art เสพความเป็นสิงคโปร์
อืม ใช่แล้วทำไมเสื้อเรามันสีแสบตายมาวันนี้
ใช่ เอ้าวันนี้เรามาเน้นแนวแบบว่าสีสันสดใสไง
เสียงเป็นไรวะ วันนี้เรามาเป็นวัยรุ่นแบบสิงคโปร์นะครับเดี๋ยวรอดูถ้าเกิดถ่าย merlion ได้ก็ไปถ่ายแค่นั้น
เออใช่ใช่ใช่อยากไปถ่าย merlion ยังไม่ได้ทำภารกิจที่อยากทำเลยวันนั้นน่ะ
ก็จริงก็จริงก็จริงร้อนมากนี่เพิ่งเดินออกมาจากห้างยังร้อนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปกินกาแฟก่อนนะครับขอเริ่มต้นวันด้วยกาแฟดีๆก่อน
ครับ
นี่ร้านนี้นะครับชื่อร้านดอน เมื่อกี้เราก็ไปถ่ายคอนเทนต์กับ merlion ให้กับพิมนะครับ โคตรร้อนเลยแบบจะตายแล้วอ่ะ มันร้อนมากอ่ะแบบเผาไหม้
เหนื่อยอ่ะ
มาต่อไปตาผมแล้วผมจะทำคอนเทนต์กับ merlion นะครับดู
เออไป เอาไปไหนอะเอา เข้ามาขยับเข้ามาอีกนิดนึงเอ้ยยื่นยื่นมือไปยื่นมือโอเคยื่นอีกนิดนึงโอเคประมาณนี้โอเคเล่นเลยเล่นเลย
เอายัง พอเนาะ
พอ
ได้ได้แล้วมั้ง
อืมได้แล้วไหม โอ้ โอ้หิวน้ำป่ะหิวน้ำป่ะโอ้เพดอเพดอขยับเข้ามาขยับเข้ามาข้างในเออนิดนึงย่อลงย่อลงเงยหน้าเอ้ยเงยกันไปกับคนเอ้ยไปหยุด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 เงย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 อีกนิดนึง
ได้เลย
โอเคอ้าปากอ้าปาก ขยับเข้ามาข้างในโอเคหยุดหยุดตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอเค อ่ะเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวนะขอขอดูแป๊บนึงนะต้องไปตรงไหนวะขอดูแมป
ดูทำไมข้างหน้านี่ไง
เอาแกจำได้เหรอ
เอ้าก็เราเดินหลายวันตั้งสองสามรอบ
<laughs> โอเคสู้ไม่สู้ สิ้นสุดเกตนี้ไป
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
ร้อน
เหมือนคนเมาแดดอะตอนนี้
ร้อน
โก้
โอ๊ย มันซูมทิ้งไว้อะแต่มันร้อนมากเลยทุกคนไม่ไหวหรอกนะ ต้องเปลี่ยนเบอร์รองพื้นแล้วแหละ
วิ่งทำไมวะ
โอ้ตรงนี้สวยจังตรงนี้เป็นน้ำ
ปะเข้าไปข้างในก่อนไหมแล้วค่อยออกมา
ได้สิ
คือมันไม่ได้เหมือนตอนเมลเบิร์นนะเว้ยที่จะวิ่งหาแดดอะ
<laughs>
หลังจากที่เราเข้าไปเย็นๆแล้วออกมาค่อยมาเริ่มต้นข้างนอกกันใหม่ดีไหม แล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่โอเคปะ
โอเค โอเคเข้ามาแล้วเย็นใครช่วยไหม
โอเค เย็นแบบ สวรรค์
<laughs> งั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะหายร้อนนะ
มาเดินดู
โอเค
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูงาน art กันนะครับ
ครับผม ตอนฉันสอบเข้ามหาลัยที่ออสเตรเลีย
อืม
วิชาภาษาอังกฤษฉันได้โจทย์ข้อหนึ่ง
เหรอ
Sense of belonging มันคือแบบอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบมีพื้นที่ของตัวเอง เช่น แม่ทำกับข้าวให้เรามันแบบเป็นความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เรารู้สึกว่าเราแบบเกี่ยวโยง แบบสร้างให้เราเป็นตัวตนของเราในทุกวันนี้อะไรประมาณเนี้ยเออ
อืม อ๋อ มันก็เลยชื่อโจทย์ว่า Sense of Belonging
ใช่
อันนี้เป็นศิลปะเด็กนะอันนี้อิง
อืมน่ารักออกเห็นแล้วนึกถึงตอนเด็กๆไง
ตั้งแต่เด็กฉันจำได้เลยว่าแบบครูชอบให้ทำผีเสื้อจากการพับสีเอาสีมาใส่ใส่ใส่ตรงกลางแล้วก็พับแล้วก็มันจะกลายเป็นผีเสื้อใช่ปะ
อ๋อ เคยนี่แบบเอาเหรียญมา วางใต้กระดาษแล้วถูอะ
เออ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 แล้วก็พวกใบไม้อะไรเงี้ย
เออใช่ มันก็เป็น sense of belonging เป็นสิ่งที่เราจำได้
สรุปเราต้องจ่ายเงินก่อนใช่ไหมคะ
ถ้าเราอยากไปแบบ go through every gallery เลยอะก็จะมีค่า ticket
ไหนขอดูตั๋วสิ
นี่ไงได้มาแล้ว คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีฝั่งนิทรรศการที่เข้าฟรี
อืม
เช่นน่าจะเป็นที่เราเดินมาเมื่อกี้แหละ
ของเด็กเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าถ้าเราอยากจะขึ้นไปข้างบนอ่ะต้อง
ฉันอยากขึ้นไป
เอาไปเลย
อันนี้คือต้องติดใส่เสื้อเหรอ
ใช่อันนี้ติดเสื้อแล้วก็อันนี้เผื่อไอ้ที่ติดเสื้อมันหลุด <laughs> เขาบอก
<laughs> เท่าไหร่นะทั้งหมดสองคน
คนละยี่สิบดอลลาร์
อืม
ขึ้นบันไดแล้วกันแล้วออกกำลัง
เราควร start from
second floor
โอเค after you ค่ะหมายถึงอยากกินนะ after you <laughs> อ่ะฉันแปะให้แกบ้าง
อะไรเนี่ย โอ โอเคปะพอ
ไป
ตอนนี้เราอยู่ที่
สิงคโปร์
ไม่ไม่ได้เปิดคลิป
อ๋อเหรอ
เออ
เราออกมาจาก Art Exhibition แล้วใช่ไหม
National Gallery
มั่วไปหมด
มาอยู่นี่ไง Maxwell
เราอยู่ที่ ใช่
ฉันจะพาแกมากินข้าวมันไก่ ก็คือ Maxwell เนี่ยนะคะทุกคนน่าจะรู้จักแหละ มันเป็นศูนย์อาหารที่แบบว่ารวบรวมอาหารหลากหลายสัญชาติอยู่ที่นี่นะคะอยากมากินก็มาที่นี่ก็น่าจะครบเนาะอยากชิมนู่นชิมนี่เดี๋ยวเราว่าเราจะไปตะเวน
อ่า หิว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 
เออก็เดี๋ยวพามากินข้าวมันไก่แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะกินก็เดี๋ยวจะซื้อมาแล้วก็มาชิมกันนะครับ
อ่ะเข้าไปเลยไหมไปทางนี้ไปทางนี้
ลุย
อ่า
อาไทยข้าวมันไก่ครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากกินข้าวมันไก่ยังไงวันนี้ได้กินแน่นอนโอเคปะแต่อยู่ที่ว่าจะกินร้านไหนแค่นั้น
โอเค ตอนนี้อะไรก็ได้แล้วหิวมาก
โอเคงั้นเราอาไทยที่หนึ่งไหมแล้วก็เดี๋ยวซื้ออย่างอื่นต่อ
โอเคตอนนี้พิมก็กำลังจะไปซื้อข้าวมันไก่มาให้เรากินนะครับแล้วก็ผัดกันต้องมีคนนั่งเฝ้ากระเป๋าคือตอนแรกเนี่ยเราจะไปที่ museum ไอติมเพราะว่าพิมเขาอยากไปมากอยากแบบลงบ่อเขาเรียกว่า sprinkle แต่พอดู map แล้วเขาก็ปิดวันจันทร์ทุกที่ที่เราอยากไปมันจะปิดหมดครับเดี๋ยวมารอดูนะว่าเราจะซื้ออะไรมากินบ้าง เด็กเสิร์ฟที่น่าคุ้นๆนะครับ
ข้าวมันไก่ใหญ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 ่
ว้า
นี่คือข้าวมันไก่ร้านอาไทยห้าเหรียญ
ว เดี๋ยว เราจะกินเลยไหมหรือว่าเราจะซื้อทุกอย่างมาเยอะก่อน
ซื้อทุกอย่างมาก่อน
ขอของกันหน่อยครับ
อ๋อเอาไป
ขอบคุณครับเจ๊
ครับ ผ่านไปแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงแบงค์ยังไม่มา <laughs> มันไปเหมาโรงอาหารปะเนี่ย นั่งรออยู่ตรงเนี้ยมานานมากแล้วอะยังไม่กลับมาเลยอะอันนี้ก็ยังไม่ได้กินยังอยู่ที่เดิม ทุกคนคะแบงค์ธิติหายจริงๆแล้วเนี่ยไปนานมากเลยอะทำไงดีวะโทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบอะควรลุกขึ้นไปหาไหม มีเรื่องอะไรไม่รู้อะโหมีเรื่องนิดหน่อยไม่ใช่อะไรไม่รู้เดี๋ยวลองไปหาก่อนนะ เจอแล้วโอเคงั้นกลับไปที่โต๊ะเดิมก่อนนะนู่นมานู่นแล้ว หายไปไหนมา
ฉันน่ะเป็นเหยื่อการตลาดมาก
อะไร คืออะไรอะแกกลับมาพร้อมกับอะไรเนี่ยโอ้โห
คือร้านเนี่ยแม่งคนต่อคิวโคตรยาวฉันเลยอุ๊ยร้านนี้มันต้องฮอตฮิตแน่เลยว่ะ
เออ เออแล้ว
ก็เลยไปต่อโคตรนานเลยกว่าจะได้
อันนี้คือไปต่อคิวมาเฉยๆเหรอ
เออ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรใช่ปะ
ไม่มี
แล้วแกไลน์มาบอกฉันทำไมว่าแกมีเรื่องแกรู้
ถ้าแกเป็นห่วงอะ
แล้วไปมาตั้งนานนะก็ไปซื้อมามันต้องอร่อยมากๆเลยนะ
ต้องเป็นงั้นแหละโคตรหิวเลยไม่ไหวแล้วจะตายแล้วฉันต่อคิวแบบโลกมากฉันก็
แกไม่คิดจะแบบไลน์มาบอกแกรู้ป่าวว่าฉันนั่งรอแกอะจนฉันไม่รู้จะทำอะไรแล้วฉันเล่นมือถือแบบจนฉันไม่รู้จะเข้าแอปไหนแล้วแล้วฉันก็อัดบอกว่าแบบแกหายไปไหนวะฉันก็คิดว่า
แล้วฉันมีเรื่องขึ้นมาจริงๆทำไง
ฉันก็จะไปเคลียร์ให้ไง
อันนี้คือบะหมี่มาคู่กับนี้ครับเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา
การ
อันนี้เป็นร้านบะหมี่หมูแดงหมูกรอบ
อ่ะข้าวมันไก่แห้งหมดแล้วล่าสุด
อันนี้เท่าไหร่ของแกอันนี้ของแกเท่าไหร่
ห้าดอล
อันนี้ก็ห้าดอลสองอันนี้สี่จุดห้า
โอ้ราคาดีครับ
เริ่มจากไหนกันดีข้าวมันไก่ไหม
อ่ะข้าวมันไก่ร้านนี้มีน้ำไปกิน เป็นไงต่างกับข้าวมันไก่ที่ไทยปะ
ก็ไม่ค่อยต่างกัน
มันต่างตรงน้ำจิ้มปะ
ลองอันนี้ดิมันนานมากหมูกรอบ
ข้าวมันไก่อะ เส้นหมี่ยาวจังไม่ยาวไปถึงเพดานเลย
ไม่อะไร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 
ทำไมเรามีปัญหากับนกจังวะเวลากินข้าวอะ
อืมยังว่าก็โอเคนะ
อร่อยไหม
อืม
หวานหวานเค็มหอมหอม
เค็มๆ ตีหน้าหมดแล้วมั้ง อันนี้ล่ะอันนี้เป็นต้มยำเป็นไงสมกับที่รอคอยไหม
อืม อืมเหมือนแบบน้ำมันหอยปะ
เออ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 
หมูกรอบ
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ
เขาบอกคือ signature noodle
อืม
เป็นไงเปรี้ยวๆงงๆเผ็ด
เหมือนใส่พริกน้ำส้มอ่ะ
ๆเออใช่แต่เนี้ยคุ้มค่าอยู่ทั้งเนื้อเป็ดแล้วก็เนื้อหมูกรอบอร่อยดี
แล้วข้าวมันไก่อ่ะลูกไข่
อ๋อแล้วมันต่างกันตรงที่ไหนปะข้าวมันไก่ที่เนี่ยเขาราดน้ำนะ ใช่ปะโอเค streetfood
มาที่นี่ก็
เดี๋ยวมาอะไร
มาที่นี่ก็หลากหลาย
กินน้ำก่อนไหม
มาที่นี่ก็จะได้กินอาหารที่หลากหลายดีนะคะเผื่อใครอยากมาสิงคโปร์แบบรวบรัดทีเดียวแบบอยากชิมนู่นชิมนี่ก็มาที่นี่ได้ศูนย์อาหารแม็กซ์เวล
พอเรายืนคู่กันแล้วมันสีมันแรงดีวะ
สดใสปะอิ่มปะอิ่มแหละเอออิ่ม
อิ่มมาก ขอบอกนะว่ามันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะแต่ถ้าเกิดอยากกินข้าวมันไก่ที่อร่อยจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปกินที่ขอนแก่นนะครับมีร้านหนึ่งแบบเจ้าประจำกินบ่อยมากแต่ว่าฉันว่ามันอยู่ที่คนมากกว่าอาจจะแบบชอบรสชาติไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่บางคนก็อาจจะชอบรสชาติแบบนี้ก็ได้
ใช่เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวเรามาเดินเล่นแถวนี้ไง
วัด
วัด Buddha Tooth Relic Temple ใหญ่นะเนี่ยวัดเนี่ย
นี่ไงมันแค่ scan to go อ่ะ
อ่ะแกลองก่อนแล้วถ้าแกทำได้ฉันจะทำตาม
นี่นะครับเราก็จะทำการเช่าจักรยานซึ่งมันต้องโหลดแอปมาแล้วก็ทำการกรอกบัตรเครดิตเนาะเพราะเราเราไม่ได้เราเราจ่ายผ่านบัตรใช่ไหม
ใช่ ใช่ โอ้ได้แหละ
ปั่นจักรยานกันดีกว่าโอ้ได้แล้วเหมือนกัน
หาทำหาทำแล้วไงต่ออ่ะแล้วก็ต้องเงี้ย scan to right ได้เหรอ
ได้แล้ว
โอเคอ่ะไป
ปั่นจักรยานไปไหมเนี่ย Are you ready?
Yes
Let's go.
let's go
ปั่นจักรยานกันไปเย้เย้
ตัดผมนะคะไปทางไหนตรงไป <laughs> พูดไม่ได้หรอคะพูดไม่ได้ ขอโทษนะคะถ้าพูดมันจะงงๆนิดนึง
Well มา นั่งพักแป๊บอันนี้คือนั่งแล้วก็มองวิวเรือเหรอ
มัน ใช่อันนี้คือโรงแรมเรือ
มารีนาเบย์
ที่แกพูดว่าแกอยากจะไปพักเป็นยังไงประเทศสิงคโปร์สำหรับแก
ใช่ป่ะเออ ก็ถือว่าดีนะหมายถึงว่าเราได้เห็นว่ามนุษย์สามารถสร้างอะไรได้บ้างอะ
อืม
มนุษย์สามารถสร้างธรรมชาติขึ้นมาได้
<laughs>
แกดูดิ
จริงจริง
เอางี้ดีกว่าเนี่ยแกลองเล่าดิเห็นแกบอกว่าแกไปศึกษามาไม่ใช่เหรอ ว่า
ก็แกอะ
คือคือทุกคนนะพิมพ์เขาบอกว่าเขาทำ research แล้วก็ไปศึกษาประเทศสิงคโปร์ก่อนที่จะมาเพราะว่าเขาอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเราต้องตั้งใจฟังพิมพ์เขาให้ดีๆนะครับโอเคมาห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม
โอ๊ยกดดันน่ะ
ถึงเสียงมันจะแหบขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเอามาลองดู
อ่าประเทศสิงคโปร์นะคะถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศเดียวในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะ
อ่า
ก็คือในแถบที่เราอยู่เขาเป็นประเทศเดียวที่ถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วใช่เพราะว่าต่อให้ประเทศเขาอะแบบเป็นติดหนึ่งอันดับประเทศที่เล็กที่สุดในเอเชียตะวันตะวันออกเฉียงใต้และในโลกด้วยหนึ่งในนะหนึ่งในประเทศที่เล็กที่สุดนะคะเขาก็เลยไม่ค่อยมีทรัพยากรทางธรรมชาติเยอะแต่ว่าที่เขาแบบอยู่ได้แล้วก็พัฒนาทุกอย่างได้แบบอย่างรวดเร็วแล้วก็เก่งมากอะในทุกวันนี้เพราะว่าสิ่ง
เป็นประเทศที่พัฒนา อ่า อืม อืม ครับ อืม เขาห้ามกินหมากฝรั่ง
ด้วย <laughs> ด้วยถ้าเราแบบเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นจุดที่เป็นท่าเรือที่ขนส่งสินค้าปลอดภาษีแล้วมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทุกๆประเทศตั้งแต่ยุโรปและอะไรอย่างเงี้ยเอเชียอย่างเงี้ยเขาต้องมาผ่านที่นี่เออสิงคโปร์ก็เลยเนี่ยแหละเป็นเขาเรียกว่าพ่อค้าคนกลาง
เพราะอะไรเพราะอะไร อืม ต้องผ่านน่านน้ำ อืม อ่า
ของแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะคะทำให้เขาแบบร่ำรวยขึ้นมาก็มีแบบเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันอะไรอย่างงี้ด้วย
โห อืมอืม จริงเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
อ่านมาแค่เนี้ย
<laughs> เห็นไหมบอกแล้วเขาไปศึกษามานะเนี่ยเขาอยากจะมาให้ความรู้เอ้ยแล้วที่แกเอ้ยเราพูดเรื่องที่เขามีสองภาษายัง
เอา เออแล้วก็ประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะคะก็จะมีคนจีนคนมาเลเซียคนอินเดียเยอะ
อืม อืม อ่า
ในประเทศนี้นะคะเขาจะอยู่รวมกันวัฒนธรรมก็จะเป็นแบบ mix อ๋อเขาบอกว่าตั้งแต่เด็กอะประชากรของที่เนี่ยเขาต้องพูดภาษาอังกฤษบวกกับภาษาบ้านของเขาอะไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่ามาเลเซีย
อ่าก็คือส่วนมากเด็กจะได้ทั้งสองภาษา
เออแบบพูด bilingual ได้แต่ว่าภาษาอังกฤษของเขาอะ
อืม อืม
มันพิเศษตรงที่เขาเรียกว่า Singlish ไม่ใช่ English
อ่าซิงลิสก็จะมีแบบลานะอะไรใช่ไหม
Singlish เออใช่มันจะเป็นแบบ grammar มันจะคล้ายๆกับ English แต่ว่าเขาจะมีการแบบว่าเพิ่มคำสร้อยเข้ามาเป็นแบบลาอะไรอย่างเงี้ยก็เจ๋งดีปะ
ความรู้แน่นนะความรู้แน่น
เออหมดละ
ก็เจ๋งดีก็ถือว่าโอเคนะนี่ก็ให้ความรู้มาเกือบชั่วโมงเนี่ยเกือบหลับเนี่ยเมื่อกี้
เวอร์มาก
ลาเล่นลาเล่นลาเล่นดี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 ก็ถือว่าหาข้อมูลมา
เออรู้สึกว่าเวลาเรามาเที่ยวประเทศไหนถ้าเรารู้อะไรเกี่ยวกับประเทศเขามันก็จะแบบเที่ยวสนุกขึ้นไงแต่เรา
เหรอฉันไม่เห็นรู้อะไรเลยแต่ฉันก็สนุกนะ
ก็ฉัน
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไป Orchard Road แล้วกันเนาะ
อืม
จะใช้เวลาประมาณสิบแปดนาที
ตอนนี้เราอยู่แถว merlion
ใช่อ่ะเดี๋ยวลองเรามาลองดูกันว่าการปั่นจักรยานจากที่เนี่ยไป Orchard จะเสียเงินเท่าไหร่นี่เหมือนกูมา present แบบโฆษณาให้เขาเนี่ยการปั่นจักรยานแต่ว่าผมอยากปั่นเองเฉยๆนะครับ
<laughs> แต่สปอนเซอร์เข้าได้นะคะเทปต่อไปยินดี
ให้เขาเลยซื้อจักรยานมาต่างประเทศอย่างนี้เหรอ
ไปปั่นรอบโลกปั่นรอบโลก
อะไรอ่ะไปเถอะเสียเวลาวะ ผมว่านะที่สิงคโปร์เนี่ยเขาใช้การโดยสารในการปั่นจักรยานค่อนข้างเยอะเพราะว่าถนนเขาดีมากไม่ว่าจะเป็นถนนสำหรับให้คนเดินหรือว่าถนนสำหรับการปั่นจักรยานแล้วก็ใช้การโดยสารโดยจักรยานเยอะเนาะ
เพราะอยากข้อมูลแน่นบ้างอะ
ใช่ครับอันนี้คือผมไม่ได้หาข้อมูลมานะครับแค่เห็นคนเขาปั่นจักรยานกันเฉย
ไม่จริงหรอกขนาดเสื้อแกงเหมือนสีตึกเลยแกต้องแอบหาข้อมูลมาแน่ๆ
ๆหาข้อมูลอะไรก็แกใส่สีนี้อ่ะฉันก็เลยอ๋อเออก็ชิวกว่าเดินนะครับแต่ตอนนี้เราต้องเข็นเพราะว่ามันน่าจะเป็นที่พื้นที่ชุมชนปะ
ใช่ที่คนเดินมีร้านอาหารมีคนนั่งนะคะ
อืมเขาก็เลยให้เราเข็นแต่ตอนนี้กูเหนื่อยแล้วเนี่ยหาทำปะหรือว่าเราจะจอดแล้วก็ยอมเสียห้าเหรียญแล้วนั่งแท็กซี่ไปดีวะ
มันจะถึงแล้วปะ
อีกเก้านาที
แต่เรามาถึงใครแล้วล่ะ
ตอนนี้เราเสียไปเท่าไหร่แล้ววะอ๋อสามดอลเอง
โอเค
โอเคหาทำมากโคตรร้อนเลยอ่ะทำอะไรกันวะ
แกหันหลังดิหันหลัง
นี่ตอนนี้เราอยู่ใกล้ออชาร์ดแล้วครับแล้วมันขึ้นว่าแบบเนี่ยมี parking ก็ดูง่ายดีนะเดี๋ยวลองลอง end trip กันไหม
อ๋อเราต้องล็อกจักรยานด้วย
นี่วิธีการทำก็คืออย่างนี้หรอ
เออใช่อันนี้คือล็อกแหละ
ปึ๊บเอาอันนี้ของอันนี้ของ
นี่ไงนี่ไงเออนี่สั่นละอะ ล็อก
โอเคเสร็จแล้วก็ต้องสแกน
เห็นไหม ตอนนี้นะคะเรามาถึงจุดที่จอดรถจักรยานแล้ว
นี่ไงใครเป็นคนหาทำขับมาตั้งแต่ merlion มาออชาร์ดแล้วเมื่อกี้นะครับตอนที่เราไปถ่ายตอนแรกอ่ะมันมันขึ้นว่าที่จอดในแอปแหละแต่ว่ามันไม่เห็นอันนั้นจริงๆก็ report ได้แต่ว่าด้วยความร้อนระอุแล้วก็หัวร้อนของเราเราก็เลยบอกว่าขับออกมานิดนึงแล้วกัน
เออมันมีที่จอดอีกจุดหนึ่งตรงฝั่งตรงข้ามนะคะ
ใช่ ที่ถนนออชาร์ดเลย
โอเคสิ่งที่ต้องทำก็คือจอดรถจักรยานให้ถูกที่แล้วก็นี่เหมือนมารีวิวให้เขาเลยเนี่ยอ่ะแล้วก็ล็อก
อ่า ล็อก ไม่เผื่อใครอยากมาไงนี่ผมทำเพื่อทุกคนมากเลยนะเนี่ย
เออ แล้วกดใครทำเองเขาบอกว่าไม่ได้ขอซะหน่อย
<laughs> มันร้อนอ่ะ
เออจริงค่ะทำอ่ะโอเค
อ่ะ
ก็จอดแล้วก็ล็อกนะคะแล้วก็สแกนเอามือถือเราสแกน คิว อาร์ code ที่มีอยู่ที่พื้นคือตามจุดที่จอดเขาจะมี คิว อาร์ code ให้จอดอันนี้คือแปลว่าจอดถูกที่แล้ว
อ่ะ มันมีบอกไว้นะว่าเราเสียไปกี่ดอลใช่ป่ะแล้วมันมีกี่แคลอรี่ที่เรา burn นะเห็นป่ะ
ร้อยยี่สิบเอ็ดแคลอรี่
เป็นไงครับ
เราเม็ดสีเมลานินนะ
แล้วผิวที่เสียไปอ่ะ
ไม่เสียไปประเมินได้ไหม
พอ
มาเลย
ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วครับวันนี้เราจะต้องบินกลับไทยแล้วนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้เราไปอยู่ในวัสเซลเนี่ยเราอยากจะมีของมาแจกแฟนๆช่องที่ติดฐานนี้
ค่ะ อุ้ยแต่เราก็มีเงื่อนไขนะเราจะแจกของจาก Universal ต่อเมื่อช่องthitithanichannel ใน YouTube ของเรานะคะมียอด
อืม
sub ถึง หนึ่งแสน คน
ใช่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 
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้อันนี้ออนถึงหรือไม่ถึงแล้วหรือยัง
เหลือจะลดลงก็ได้
เออ
<laughs> ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นใน Facebook แล้วกันเนาะไหม
เออเดี๋ยวเราจะมีเงื่อนไขกติกาในเพจ
อืม
Facebook thitithanichannel นะคะไปกดเข้าไปดูกันก่อนได้
อืมไปกดไลค์ไว้ก่อน
เดี๋ยวเราแปะชื่อเพจไว้ตรงนี้นะ
ครับเอามาโชว์ซิเอาของมาโชว์
เอาของอันแรกเป็นอันนี้
ว้า ป๊อปป๊อปป๊อป
บอบและหมีของบอบ
น่ารักไหม
ไหนทำเสียงสิ
มีข้างหลังมีชื่อด้วยป๊อปแล้วหูหมีกันจะให้เขาปะ
ใครจะอยากได้ปะ
ใครอยากได้ปะ
อ่ะให้ก็ได้อ่ะนี่อ่ะอ่ะ
โอ้ให้เหรอ ฉันว่า
ขอพี่แบงค์ยืมใส่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะน่ารัก
ฉันเหมือนตัดผมทรงนี้มาเพื่อใส่ไอ้หมีนี่เลย
อันสุดท้ายเนี่ยอยากได้แน่ๆเพราะว่าฉันอะ
ฉันเป็นคนเลือก
หรือว่าไม่ให้เราอยากได้อะ
ไหนไหนโชว์ไปก่อนโชว์ไปก่อนเร็ว
มีของบ๊อบมาจากเรื่องมินเนี่ยนนะคะเนี่ยน่ารักมากเลยดูดิแต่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 ว่าเดี๋ยวกติกาเป็นยังไงไม่แน่ใจ
อืม อืมไปกินน้ำหน่อยดิเราอ่ะเสียงเป็นไรอ่ะวิทยุพังเหรอ
เสียงหายแล้วไม่มีเสียงแล้วเนี่ย
อืมก็ใครอยากได้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามใน Facebook เอาละกัน
ส่วนตอนนี้ก็ wrap up สิงคโปร์เนาะ
ถึง อืมเป็นไงบ้าง
สนุกนะแต่ว่ารอบเนี้ยหาทำกว่ารอบอื่นๆเที่ยวคุ้มเพราะว่ามากับแก
จริง อีกแล้วเหรอ
เออฉันไม่เคยปั่นจักรยานที่สิงคโปร์ก่อน
ฉันก็ไม่เคยเหมือนกันนี่ครั้งแรกแล้วก็ไม่รู้ทำทำไมด้วย โคตรร้อนเลยอ่ะ
แต่จริงๆมันก็สนุกถ้าเราเลือกเวลาปั่นได้ถูกต้องนะแต่ว่าอันนี้เราเลือกปั่นตอนบ่ายสองงงมากร้อนมาก
ไม่คือจริงๆเราปั่นใกล้ๆก็ได้นี่เราปั่นไป
โอ้ใช่
merlion จาก merlion ไปไหนออชาร์ด
อ๋อใช่มันไกลอ่ะมันไกลมากแต่ว่าใครมาก็อยากให้มาลองนะสนุกดีมีอะไรให้ทำเยอะเหมือนกันนะสิงคโปร์
อืมไกลเหมือนกัน อืม ใช่ใช่
มีทั้งแบบอาหารการกินที่แบบว่ารวมอยู่ในที่เดียวบ้างแล้วก็มีมีหลากหลายอาหาร
อืม อืม
แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ด้วย
ใช่เออ
อืมสิงคโปร์เขาจะแบบเน้นเรื่องพวกศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริงๆอยากไปพิพิธภัณฑ์ไอติมมากแต่ว่าอดเพราะว่ามันปิดวันจันทร์
โอ้นั่นแหละจริงๆก็แบบมีอะไรให้ทำเยอะกิจกรรมแบบชิลๆใน
อืม ใช่
park ก็ได้ outdoor ก็มีกิจกรรมเยอะมีพวกแบบอ่ะ
อืม ใช่
Universal Sentosa อะไรอย่างเงี้ยเออมี
จริงๆที่เกาะเซนโตซาของให้ทำเยอะนะ
ใช
มีทั้ง่แบบนั่งกระเช้ามีโกคาร์ทมีไอไฟ thank you love you อะไรไม่ใช่
อืม อืม <laughs> คนละมา
อ๋อ
โอ้มีกิจกรรมให้ทำเยอะ
ใช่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 การที่เราได้เล่น Universal ครั้งนี้ก็ถือว่าเก็บเครื่องเล่นที่เกือบจริงๆก็เล่นเกือบครบแล้วนะ
ใช่ฟังจากเสียงสิ
อืม
ไม่มีเสียงแล้วค่ะล่าสุด
อันนี้กรีดน้ำลายไหลก็ถือว่าเป็นทริปที่ดีนะครับก็จบเลยแล้วกัน
เอาไว้ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่อง thitithani อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะค
ครับ
รับแล้วฉันหน้าทำไมผมฉันเด็กจังวะ
เอาอีกแล้วจับผมจนถึงตอนสุดท้ายบ๊ายบาย
โอเค
เส้นเลือดแกมันแบบชัดมากเลยอะ
ฉันเคยเข้าใจว่าตรงนี้ฉันกะโหลกร้าวด้วย
จริงเหรอก็เหมือนนะหรือแกจะกะโหลกร้าวแกก็เลยจำอะไรไม่ค่อยได้
เพราะว่า ไม่ ไม่ตอนเด็กๆอ่ะฉันเคยโดนคนแบบเตะลูกบาสใส่หัว
เฮ้ยลูกบาสก็เลยเข้าไปอยู่ในหัวแทน
ไม่ใช่ลูกบอลอะ อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเตะลูกบาสแบบเขาเล่นกันอยู่เขาก็เตะมาแล้วฉันก็เดินไปโรงเรียนแล้วมันก็แบบเนี้ย
อ่าไง
แล้วฉันก็อ๋องแล้วฉันก็ยังไปเรียนต่อนะฉันก็ทำทุกอย่างแบบปกติแต่ตื่นมาอีกวันฉันปวดหัวมันแบบขยับอะไรเงี้ยแล้วก็ปวดหัวฉันก็แบบไปเอ็กซเรย์ไปเป็นเรื่องใหญ่เลยไปโรงพยาบาลไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจ่ายยาให้นะคะอะไรเขาไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรตอนนั้นเด็กมาแล้วเขาให้ยาพารามาเม็ดนึงฉันก็หายเลย
เออ เออ
แต่ตอนแรกฉันบอกแม่ว่าเนี่ยปวดหัวลุกขึ้นมาก็ไม่ได้แบบมองอะไรแบบไม่ได้เลยแบบ
หรือนี่คือสาเหตุที่ทำให้แบบแกมีปัญหาเรื่องสมองหรือความจำอะไรอย่างงี้ปะ
โอ๊ยไม่ใช่หรอกแล้วก็โยงกลับมาที่เส้นเลือดเคยจับจับอย่างเงี้ยเองแล้วฉันรู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบหลุมลงไปแบบอุ้ยฉันเข้าใจว่าฉันเป็นคนกะโหลกร้าวแน่นอนเพราะลูกบาศก์ลูก
แล้วภูมิใจเหรอ
จนกระทั่งฉันไปทำงานแล้วคนก็บอกว่าเอ้ยตรงเนี้ยเรามีเส้นเลือดนะเวลาเส้นเลือดมันพาดผ่านตรงเนี้ยมันก็ต้องมีที่ให้เส้นเลือดอยู่ไง
ก็ใช่ดิดูก็รู้ว่าเป็นเส้นเลือดจะดูเป็นอะไรวะ
ตอนจับฉันไม่เคยส่องกระจกอ่ะฉันแค่คิดเอาเองไง
ก็คือแกเคยได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองอย่างรุนแรงตอนเด็กถูกปะแล้วก็เลยทำให้แกเนี่ยมีปัญหาด้านความจำนิดนึง อันนี้คือเรื่องจริงปะ
เดี๋ยว